ดูแลของสพฐ นะครับซึ่งหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเราก็จะมีหน้าที่ในการอนุมัติการเรียนการสอนโดยพิจารณาจากหลักสูตรแกนกลางนะครับว่าหลักสูตรของเขาเนี่ยมีครบถ้วนตามกลุ่มสาระวิชาหรือไม่ แต่รูปแบบของการเรียนการสอนนั้นเนี่ยก็ถือว่า แล้วแต่แล้วแต่ผู้จัดการเรียนการสอนนะครับคือในหน้าที่ของกระทรวงเนี่ยคือเราดูตัวหลักสูตร แต่เนื้อหากับระยะเวลา นะครับอันนี้แล้วแต่ว่าผู้สอนเนี่ยกับผู้เรียนเนี่ยยินยอมพร้อมใจที่จะ ที่จะเรียนแบบไหนนะครับซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยโรงเรียนแบบนี้ก็จะมีก็จะมีอยู่กระจายไปทั่วประเทศนะครับมีประมาณ สองพัน กว่าแห่ง ทั่วประเทศนะครับในกทมสำหรับระดับมัธยมเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ประมาณสิบแห่ง นะครับซึ่งโรงเรียนแบบนี้ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มแล้วแต่ครับบางกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเลิศ ต้องการที่จะให้ลูกเนี่ยไปเน้นย้ำทางด้านใดเป็นพิเศษค่าเรียนแพงๆนะครับจัดการเรียนการสอนแบบเป็นเลิศก็ก็มาขออนุญาตแบบนี้ได้หรือบางกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มที่ขาดโอกาส หรือมีเงื่อนไข บางประเภทที่จะต้องจัดการเรียนการสอนกันเองนะครับก็จะมีก็จะมีแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราต้องมาถอดบทเรียนนะครับ มาต้องถอดบทเรียนว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรทางกระทรวงศึกษาในวันนี้ เรายังไม่ เรายังไม่ด่วนสรุป เรายังไม่ด่วนสรุปและเรายังไม่ด่วนโทษนะครับว่าเป็นความผิดของผู้ใด เป็นความผิดของหน่วยงานใดและเป็นความผิดของสิ่งใด นะครับแต่ สิ่งที่สำคัญเราคิดว่าจำเป็นจะต้องหาเหตุจูงใจให้ได้ ถอดบทเรียนจากสิ่งนี้แล้วนำมาสู่การป้องกัน แล้วก็แก้ปัญหานะครับระวัง ที่จะเกิดปัญหาในโอกาสต่อไปครับ มีท่านใดต้องการซักถามไหมครับ
ได้ได้ได้พูดคุยกับทางผู้บริหารโรงเรียนหรือยังคะทางเขาชี้แจงมาหรือยังคะว่าว่าว่าเดี๋ยวการเรียนการสอนอะไรเป็นยังไงอะค่ะเด็กมีภาวะเครียดหรือว่าอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
คือในเบื้องต้นนะครับเราก็ ทางผอ.เขตนะครับผู้อำนวยการเขตเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวาน นะครับก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่า ได้ข้อมูลเบื้องต้นจากจากผู้บริหารนะครับ ว่าเด็กเนี่ยอาจจะมีสภาพ ทางจิตนะครับบ้าง นะครับแต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะ ที่จะฟันธงได้จากคำให้จากคำให้การของผู้บริหารเพียงคนเดียว นะครับและเมื่อสักครู่ที่บอกว่า ถือว่าเราเป็นการโทษ สถานศึกษาที่ประกอบการเรียนการสอนเองหรือไม่คงไม่ใช่เช่นนั้น นะครับแต่สิ่งที่เราชี้ให้เห็นคือเราชี้ให้เห็นว่าคือวันนี้มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อผู้เยาว์ก่อเหตุเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาจะต้องทำความเข้าใจ สิ่งที่เรากำลังพยายามทำความเข้าใจคือเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในระบบการศึกษาที่เป็นระบบการศึกษาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราก็ต้อง เป็นโอกาสครับผมคิดว่าเป็นโอกาสส่วนตัวผมผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ทำให้สังคมเนี่ย ได้ มองย้อนกลับไปนะครับมองย้อนกลับไปจาก สามสี่ ปีเนี่ยที่เราบอกว่าเอ๊ะระบบการศึกษามีปัญหาหรือไม่ควรจะเป็นระบบการศึกษาตามอัธยาศัยหรือไม่ แต่สิ่งที่เราคิดว่ามันจะกระตุกสังคมในวันนี้คือในความเป็นจริงเนี่ยมันมีโอกาสเกิดปัญหาได้ในทุกระบบการศึกษา แต่สิ่งที่กระทรวงศึกษาต้องมาทำคือเราจะหามาตรการอย่างไร ที่จะมาดูแลกับสถานการณ์แบบนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในอนาคตในทุกระบบการศึกษาครับ
ในอนาคตมีแนวทางจะดูแลเด็กในเรื่องของสภาพจิตใจยังไงบ้างคะ
วันนี้
คน
วันนี้เนี่ยเรามีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีการกระทำกันมาอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือการดูแล ด้านจิตใจนะครับของทั้งผู้เรียน แล้วก็ผู้สอน นะครับวันนี้ต้องยอมรับว่า เด็กๆเนี่ยอยู่ในสภาวะเครียดมาก นะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กอย่างเดียวนะครับครูก็เครียดเพราะบุคลากรทางการศึกษาทุกคนเนี่ยอยู่บนความมุ่งหวัง เรามีตัวอย่างเปรียบเทียบจากนานาอารยประเทศจากสังคมภายนอกเนี่ยมากมายนะครับแน่นอนว่าผู้เรียนมีภาวะกดดันผู้สอนมีภาวะเครียดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการพยายามนะครับทำการ อบรมการให้ความรู้การจัดหากิจกรรมที่แตกต่างหลากหลายเพื่อเป็นการลดทอนความเครียดเหล่านั้นของผู้เรียนและผู้สอน สิ่งหนึ่งที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่คือจากนี้เนี่ยเราต้องมาถอดบทเรียน สำหรับหน่วยงานใต้สังกัดที่เราสามารถบังคับบัญชาได้สิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าเราสามารถดำเนินการได้ได้โดยง่ายเพราะเป็นหน่วยงานใต้บังคับบัญชา แต่สำหรับหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมาหาข้อตกลงร่วมกันที่จะยอมรับได้ทั้งสองฝ่ายในฐานะของผู้กำกับดูแลแล้วก็ผู้จัดการเรียนการสอนครับ
ทางทางเขตพื้นที่ได้ได้สอบถามผู้ปกครองของเด็กหรือเปล่าคะสาเหตุที่ลูกเขาทำแบบนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรหรือว่าเขาดูแลเด็กลูกของเขาเนี่ยเป็นยังไง
ก็ได้สอบถามเบื้องต้นแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบ มากจากที่สื่อที่สื่อให้เท่าไหร่นัก นะครับอันนี้ก็คือตัวซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิทธิ์ ของของผู้ปกครองที่วันนี้เนี่ยผู้ปกครองอาจจะยังไม่พร้อมให้ข้อมูลนะครับแล้วเราแล้วเราก็ก็ทำหน้าที่ก็คือแสดงความห่วงใยนะครับแสดงความห่วงใยแล้วก็ลงพื้นที่นะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางพื้นที่เนี่ยเขาก็ไปตรวจโรงเรียนก่อนเลยว่าโรงเรียนเป็นยังไงมีความพร้อมคือโรงเรียนเนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่าจากที่ได้ดูดูข้อมูลเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่พร้อมมาก พอสมควรนะครับเพราะว่านักเรียนของเขาเนี่ยมีอยู่ประมาณแปดร้อยคน แปดร้อย คนคุณครูที่สอนเนี่ยมีอยู่ประมาณร้อย ร้อยสิบห้าคน ซึ่งอัตราครูต่อนักเรียนเนี่ยถือว่าหนึ่งต่อเจ็ด หนึ่งต่อเจ็ดซึ่ง ก็ถือว่าเขาให้ความเข้มข้น ต่อการที่จำนวนครูต่อนักเรียนเนี่ยอยู่ในสัดส่วนที่น่าพอใจ นะครับถ้าพูดในเชิงปริมาณก็ถือว่าน่าพอใจแต่รายละเอียดต่างๆอย่างที่ผมบอกครับว่าเรายังสรุปอะไรตอนนี้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ
พอจะอธิบายรูปแบบของโรงเรียนนี้ได้ไหมคะคือเขาเรียนยังไงคือเวลาเขาจะมีเวลาว่างมากกว่าคนอื่นไหมหรือเขามีรูปแบบยังไงที่ว่าเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้แล้วแต่เลยครับคือเนื่องเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าตามพรบการศึกษาปีสี่สิบสองเนี่ยอนุญาตให้โรงเรียนที่เขา ต้องการที่จะจัดการเรียนการสอนตามอัธยาศัยเนี่ยนะครับเขาสามารถจัดได้โดยการจัดเนี่ยต้องยึดโยงกับ หลักสูตรนะครับของหลักสูตรแกนกลางของการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เท่ากับว่าจำนวนเวลาเรียนก็ไม่ได้จำเป็นต้องเข้าเรียนอะไรเท่ากับเด็กก็คือแล้วแต่
แล้วแล้วแต่โรงเรียนเขาจะจัดสรรครับ
เราว่า มาหรือไม่มา
คือคือเราจะกำหนดคือกลุ่มสาระวิชาเขาต้องสอนให้ครบกลุ่มสาระวิชาบวกกับวิชาเสริม แต่รูปแบบการเรียนเวลาในการเรียน แล้วแต่เขา
ก็พ่อแม่ต้องกำกับพ่อแม่ต้องทราบ
แล้ว ใช่ครับก็ก็คือโรงเรียนก็ทำความตกลงกับกับพ่อแม่นะครับพ่อแม่เห็นว่าเออลูกเรียนแบบนี้ดีนะครับพ่อแม่ก็ส่งลูกไปเรียนซึ่งค่าเทอมก็ก็ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับโรงเรียนนี้ค่าเทอมก็ค่อนข้างสูงอย่าง อย่างอย่างหลักสูตรอย่างหลักสูตรวิทยาศาสตร์ก็ประมาณแสนกว่านะครับอย่างหลักสูตรอย่างหลักสูตรอะไร ภาษาอังกฤษก็ประมาณ สามแสน นะครับแต่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ต่างจากโรงเรียนโรงเรียนนานาชาติเพราะโรงเรียนนานาชาติอาจจะต้องมีกฎระเบียบจะต้องมีชุดจะต้องอยู่ประจำอะไรอย่างเงี้ยแต่โรงเรียนแบบเนี้ยไม่ใช่คนละแบบกัน
น้องเขาเรียนวิทยาหรือว่าภาษาคะพอบอกได้ไหมคะ
น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ครับ
แล้วอย่างนี้กระทรวงเรา แล้วอย่างนี้กระทรวงเราต้องกลับไปดูไหมคะว่านอกจากเรื่องของหลักสูตรที่เราเข้าไปควบคุมหรือว่าดูแลเรื่องอื่นเราควรเข้าไปดูแลด้วยไหมคะเพราะมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
นี่แหละครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เราบอกว่าเราต้องถอดบทเรียน เราต้องถอดบทเรียนว่า ว่าเฉพาะหลักสูตรแกนกลางเนี่ยมีความเพียงพอหรือไม่ นะครับถ้าไม่เพียงพอเราก็ต้องไปความตกทำความตกลงกับทางโรงเรียนว่าเราจะดำเนินการอย่างไรเพื่อป้องปรามนะครับไม่ให้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นในอนาคตครับ
ทราบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ส่วนหนึ่งมีเรื่องของเกมเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ตรงนี้จะมีการกำชับให้โรงเรียนหรือสถานศึกษาหรือว่าคุณครูเข้าไปดูแล ในเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
ครับคือผมผมคิดว่าถ้าจะด่วนสรุปว่าสาเหตุมาจากเกมเนี่ยนะครับอาจจะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าสาจะบอกว่าสาเหตุส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะยังตอบไม่ได้ซะทีเดียวแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะสถานศึกษา แต่ควรจะเป็นผู้ปกครองหรือทุกคนด้วยช่วยกันนะครับในในสื่อทุกประเภท ไม่ใช่เฉพาะเกมอาจจะเป็นสื่อภาพยนตร์ นะครับเกม นะครับหรือสื่อต่างๆที่สามารถหาชมได้ทั่วไปในโลกออนไลน์หรือสามารถหาเล่นได้เนี่ยในสื่อแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมีเรทอายุ ควบคุมอยู่กำกับอยู่ซึ่งเรทเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานที่เป็นสากล ดังนั้นเนี่ย แต่ละคนเนี่ยแต่ละครอบครัวหรือแต่ละโรงเรียนเนี่ย ควรจะให้การแนะนำเยาวชน ให้เขาใช้สื่อสื่อโซเชียลหรือคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยตามช่วงอายุที่เขากำหนดส่วนมากที่เราเห็นในสังคมเนี่ยเราอาจจะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหลงลืมอาจจะปล่อยปละละเลยอย่างโทรทัศน์โผล่ขึ้นมาเขาก็บอกว่าภาพยนตร์นี้เหมาะสำหรับ ผู้ชมอายุต่ำไม่เกินอ่าเกินเกินสิบหกปีขึ้นไปต่ำกว่านั้นต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครอง บางครั้งเนี่ยเราก็ปล่อยให้ลูกเราดูโดยที่เราไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำบางครั้งลูกเราโหลดเกมขึ้นมาในโทรศัพท์เนี่ย เราก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาเล่นเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนอายุเท่าไหร่ อันเนี้ยผมคิดว่าเฉพาะครูเฉพาะโรงเรียนเนี่ยไม่พอครับ ผู้ปกครองสังคมเพื่อนๆทุกคนต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกันดูดูคอนเทนต์เหล่านี้ด้วยให้เหมาะสมตามช่วงวัยของผู้ใช้ครับ
เห็นว่าในห้องเขาก็มีทั้งกระสุนมีทั้งปืนอะไรพวกนี้แสดงว่าทางครอบครัวเขาก็ไม่ได้มีการตรวจสอบว่าลูกเขาอยู่ยังไง
ตัวตัวนี้ไม่ทราบเลยครับตัวนี้ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องภายในครอบครัวของเขามากซึ่งซึ่งโดยปกติถ้าไม่เกิดเหตุอย่างนี้เราก็จะไม่ไม่ไม่รู้อยู่แล้วนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเขาครับ
มีทั้งการรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีทางด้านจิต ทางด้านจิต
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อันนั้นอ๋อ
ไม่ใช่ราชวิถี
เรื่องอะไร
สถาบันอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
ครับ
ไม่ได้มีการประสานกัน
นักวิชาการส่วนใหญ่เหมือนเหมือนบอกว่าอยากให้สอทอย่างของเราอะค่ะในเรื่องปรับหลักสูตรเราอาจจะเน้นหลักสูตรที่เน้นเนื้อหาหนักมากเกินไปอยากให้เพิ่มในหลักสูตรด้านทักษะชีวิตการใช้ชีวิตการเอาตัวรอดอย่างนี้เราจะนำมาปรับปรุงแนวทาง
คือตอนนี้ก็เป็นนโยบาย ของท่านรัฐมนตรีนะครับท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับที่เราอยากจะให้การเรียนการสอนเนี่ยเป็นรูปแบบของการเรียนดี มีความสุขอย่างที่ท่านได้เห็นในในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับท่านเน้นย้ำเรื่องนี้มากนะครับการสร้างทักษะให้เด็กการที่ทำให้เด็กเนี่ยได้รับการแนะแนว นะครับจากทั้งครูแนะแนวจากทั้งครอบครัวให้เขาพบเป้าหมายชีวิตของเขา การที่เขาสามารถเรียนไปและประกอบอาชีพได้หรือเขาสามารถประกอบอาชีพระหว่างเรียนได้อย่างเงี้ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญในรัฐบาลชุดนี้ครับ
มันจะมีภาพที่น้องเขาไปซ้อมยิงปืนที่แชร์แชร์กันในโซเชียลครับได้ตรวจสอบหรือยังว่าเป็นกิจกรรมช่วงไหนหรือว่าเขาไปกับใคร
ยังครับ ยังครับเรายังเรายังไม่ได้ตรวจสอบกิจกรรมภาพภาพกิจกรรมชีวิตประจำวันของของน้องเขานะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าสื่อโซเชียลเนี่ยมา มาเร็วมากนะครับมาเร็วมากแล้วมันก็ไม่ได้มีข้อมูลมากเพียงพอเราไม่สามารถตัดสินได้จากภาพที่เราเห็นเพียงภาพเดียว นะครับมันมันจำเป็นจะต้องมีอย่างสมมติมีภาพแบบนี้ มันก็ต้องมีคำอธิบายจากจากคนที่ไปกับเขาว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์อะไรนะครับเราไม่สามารถตอบได้จากภาพภาพเดียวครับ
ในฐานะที่เด็กเด็กก็เป็นเยาวชนนะคะ ตรงนี้ในเรื่องส่วนของคดีความค่ะกระทรวงศึกษาเองต้องต้องส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรเข้าไปเข้าไปดูแล ในในเรื่องของการดำเนินคดีอะไรด้วยหรือเปล่า
คือหากจำเป็นนะครับหากจำเป็นนะครับเราก็เราก็อาจจะ อาจจะมีนะครับหากได้รับการร้องขอแต่โดยปกติเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องของเรื่องของกฎหมายนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ ของมหาดไทยไปของกระทรวงยุติธรรมไปนะครับเราเนี่ยมีหน้าที่ในการที่กำกับดูแลควบคุมนะครับเกี่ยวกับการศึกษาการให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการศึกษา นะครับส่วนเรื่องของทางกฎหมายทางคดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องต้องปล่อยเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ไปนอกจากว่ากรณีที่มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าอย่างเช่น ผู้ปกครองไม่มีความสามารถในการที่จะไปต่อสู้ดำเนินคดีต้องไปคุ้มครองสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกอีกอีกบริบทหนึ่งครับ
สอบถามเรื่องอย่างปัญหาทางจิตอย่างปกติโรงเรียนนะคะจำเป็นไหมที่โรงเรียนจะต้องรู้ว่าเด็กคนหนึ่งมีการรับยาหรือ หรือคนพ่อแม่ก็ไม่เคยรู้ว่าเด็กมีปัญหาทางจิตทีนี้บทบาทของโรงเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าหรือต้องมีการตรวจสอบทางจิตไหมคือเด็กบางคนเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวแบบนี้ค่ะ
คือคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นมากนะครับที่โรงเรียนเนี่ยจะต้องจะต้องมีคนที่รู้สภาพเด็ก นะครับอย่าง โดยโดยที่ผมได้บอกไปว่านโยบายของท่านรัฐมนตรีเนี่ยเราจะมีการเน้นย้ำเรื่องเกี่ยวกับครูแนะแนวและครูอันเป็นที่รัก ของเด็กในโรงเรียนซึ่งตอนนี้กระทรวงศึกษาเนี่ยเราก็ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู กับกรมสุขภาพจิต นะครับให้เขามาให้ความรู้กับบุคลากรให้เขารู้วิธีที่จะติดต่อสื่อสารสังเกตอาการเด็ก และเมื่อเขารู้ วิธีที่จะติดต่อสื่อสารสังเกตอาการเด็กแล้วเนี่ยเขาสามารถพูดคุยกับผู้ปกครองได้อย่างตรงไปตรงมานะครับก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงเรื่องของการมีโรงเรียนของผู้ปกครอง การมีโรงเรียนของผู้ปกครองที่จะให้การแนะนำสนับสนุนการใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างผู้ปกครองและเด็กอย่างมีความสุขนะครับเราได้เห็นว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับ ผู้ปกครองโดยเฉพาะในครอบครัวที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย ที่ เด็กผู้เรียนเนี่ยนะครับดูอยู่ในการดูแลของปู่ย่าตายาย ซึ่งมีความห่างกันถึง สองถึงสาม เจเนอเรชัน ด้วยซ้ำ นะครับสิ่งนี้โรงเรียนก็ควรจะมีหน้าที่ที่มาช่วยเหลือครอบครัวด้วยครับ
อย่างถ้ารับยาอะไรเงี้ โรงเรียนไม่จำเป็นต้องต้องแจ้งโรงเรียน
ก็ก็ต้องทราบครับคืออันดับแรกก็ต้องรู้ก่อนว่าเด็กเขามีความผิดปกติหรือไม่ เมื่อมีความผิดผิดปกติแล้วคุยกับครอบครัวก่อนครอบครัวว่าอย่างไรนะครับเมื่อเมื่อเมื่อครอบครัวว่าอย่างไรสมมุติถ้าเด็กมีปัญหาแบบนั้นเนี่ยก็ต้องแจ้งโรงเรียนนะครับมันมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับ
อ่าหลังจากนี้ค่ะกระทรวงเราจะจะเข้าไปดูหรือว่าควบคุมอ่ารูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนนี้ไหมคะ
คือ
โรงเรียนที่เกิดเหตุไอโรงเรียนต้นสังกัดของเด็ก
ครับ คืออย่างที่บอกครับว่าตามพรบนะครับตามพรบเนี่ยเรากำหนดเฉพาะหลักสูตรแกนกลาง นะครับที่เหลือเนี่ยเป็นรูปแบบของเขาสิ่งที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าเราจะถอดบทเรียนหาข้อสรุปที่ลงตัวกัน นะครับเราก็คงเราก็คงต้องหาข้อสรุปที่ยอมรับได้ทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ถ้าหากมีความจำเป็นนะครับคือตอนนี้ผมก็ต้องเห็นว่าการจัดการเรียนการสอนแบบนี้เป็นไปตามพรบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเข้า หกสิบเจ็ด เนี่ยมันก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วตอนนี้พรบการศึกษาฉบับใหม่เนี่ย เมื่อสภาชุดที่แล้วเข้าไปแล้วก็คว่ำ นะครับวันนี้ก็จึงเป็นอีกหนึ่งหนึ่งสิ่งครับที่ อาจจะทำให้เห็นถึงความจำเป็นว่าเราอาจจะต้องเร่ง นะครับในการผลักดันพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่เนี่ยให้ผ่านโดยเร็วนะครับแล้วก็เขียนกฎหมายให้ ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นครับ
ทีนี้มีกระแสข่าวว่าโรงเรียนนี้เองก็ยังมีปัญหาในเรื่องของใบอนุญาตจัดตั้งอยู่ค่ะ ตรงนี้เราต้องลงไปดูในรายละเอียดตรงนี้ด้วยไหมคะ
ก็คือเขาไม่ได้ขอจัดตั้งเป็นโรงเรียน เขาเป็นเขาเป็นศูนย์การเรียน
การเรียน
ศูนย์การเรียนครับเขาเป็นการศึกษาตามอัธยาศัย นะครับเขาเขาไม่ได้ขออนุญาตเป็นโรงเรียนครับ
ไม่ได้เป็น
ครับ
คล้ายๆโฮมสกูล
ครับคล้ายๆกันแต่ว่าเป็น community ครับเป็น community school อย่างนี้ดีกว่าครับ
ไม่โน่
เอ๊ะโรงเรียนอย่างนี้ถ้าแบบเรียนจบก็ได้ประกาศมาเทียบเท่ากับเรียนในหลักสูตรของ
ได้ครับ ได้ครับโดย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 เขาเองครับโดยเขาเองครับ
โรงเรียนไม่ได้จำเป็นต้องขออนุญาตแต่อย่างนี้
ก็คือเขาขออนุญาตจัดการเรียนการสอนได้เขามีเขาเขาส่วนเขาจะไปเขาจะไปเทียบวุฒิแบบไหนเนี่ยตัวนี้ก็แล้วแต่กระบวนการของเขาครับ บางที่เขาก็อาจจะออกวุฒิเองบางที่เขาก็อาจจะใช้วิธีว่าไปสอบกับสถาบันที่มีการเทียบวุฒิให้อย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า เอ่อเจ้าของโรงเรียนเองอะค่ะไม่ใช่เจ้าของครูใหญ่ของโรงเรียนค่ะเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงในแพทย์ทวีเกียรติได้ได้ได้ต่อสายคุยหรือว่าอะไรหรือยังอะคะ
ยังครับ ยังครับ
แล้วจะมีการพูดคุยกับท่านไหมคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของผู้ผู้ใหญ่ที่จะพูดคุยกันแต่แต่แต่ผมคิดว่าแต่ผมคิดว่าโดยโดยส่วนตัวเนี่ยท่านก็ท่านก็มีความรู้ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้มากนะครับผมผมคิดว่าโดยส่วนตัวท่านก็น่าจะให้การกำกับดูแลอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เป็นภายหลังนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอที่เจอด้านล่างนี้ครับ
ยืนคุยนะครับโอเค ภาพน้อยเหลือยืนคุยตั้งนานภาพน้อย
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเห็นเขาบอกว่าเขาไม่ ช่วงนี้ไม่ได้กินยา แต่เห็นเห็นว่านะเออแต่แต่เราแต่เรายังปักใจเชื่อไม่ได้ เออตัวนี้ตัวนี้ครูเขาเขาไม่ทราบ คือคือผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใช้การสัมภาษณ์คร่าวๆมันไม่น่าจะพอหรอกมันต้องเป็นการเหมือนกับว่าเชิงลึกอะ มันต้องเป็นการแบบเชิงลึก หนึ่งต่อเจ็ดหนึ่งต่อเจ็ดใช่แล้วแล้วผมคิดว่าแล้วผมคิดว่าจริงๆครูเขามีคุณภาพ เปิดมาได้สองสามปี น่าจะใช่นะครับน่าจะ อ๋อนี่แหละสำคัญ เรียนแยกมาเรียนที่นี่
ค่ะจากข้อสรุปนะคะจากผลการแถลงการหารือนะคะของกระทรวงศึกษาธิการนะคะตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้สรุปว่าเป็นความผิดของทางด้านใดนะคะแต่ว่าจะใช้เป็นการ
ใช่การศึกษาทางเลือก อันนี้เป็นการศึกษาทางเลือก
ถอดบทเรียนค่ะจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ตามอัธยาศัยไหม ทางเลือกทางเลือก
เพื่อเอามาคุยกันอีกทีนึงนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วก็
ทางเลือกทางเลือกนะการศึกษาทางเลือกนะ เป็นเป็นเป็นการศึกษาทางเลือกด้วยนะ
ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการค่ะจะดูแลแค่ตรงหลักสูตรแกนกลางอย่างเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของหลักสูตรการเรียนต่างๆค่ะก็จะเป็นที่ของทาง
เป็นหมอจิต
โรงเรียนที่น้องเรียนอยู่ค่ะ
ไม่รู้
แล้วก็ในส่วนของทางครูใหญ่ค่ะ
แต่ว่าที่เขาถามมาเขาบอกว่าใช่แต่เราไม่สามารถบอกได้ไงว่ามันยังไง
ของทางผู้บริหารของทางโรงเรียนนะคะที่น้องเรียนอยู่ก็มีได้คุยแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรมากมายค่ะตอนนี้
แล้วเขาก็บอกว่า
ที่ได้ทราบมานะคะจากผู้บริหารของโรงเรียนก็คือรู้ว่าเด็กมีสภาพ
คือเหมือนกับว่าพ่อไม่ได้อยู่กับลูกด้วย
มี มีสภาวะทางจิตบ้างแต่แค่เป็นข้อมูลจากของทางผู้บริหารเท่านั้นนะคะตรงนี้ แล้วก็คือ ทางกระทรวงศึกษาธิการค่ะอยากฝากค่ะอยากฝากให้ ไม่ใช่แค่เพียงทางคุณครูอย่างเดียวค่ะที่จะดูแลเด็กอยากจะรบกวนให้ทางผู้ปกครองค่ะเพื่อนๆหรือว่าญาติๆเองดูแลเด็กด้วยค่ะช่วงนี้ เพราะว่า เพราะว่าในส่วนของการใช้ชีวิตของน้องๆเองค่ะเราไม่ได้มีแค่ทั้งที่โรงเรียนแต่ว่ายังมีทั้ง ที่บ้านค่ะแล้วก็ไม่ได้ฟันธงค่ะว่าเป็นทั้งเรื่องที่เรื่องเกมอย่างเดียวเพราะว่าในสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางอะทางโซเชียลมีเดียเองหรือว่าทางภาพยนตร์เองค่ะก็ดีเนาะตรงนี้ก็คืออยากให้แนะนำค่ะให้ผู้ปกครองค่ะช่วยกันสอดส่องดูแลให้น้องๆนะคะได้ใช้งานได้ดูแลตามช่วงวัยอายุเนาะเพราะว่าอย่างที่เราดูตามทีวีหรือภาพยนตร์ต่างๆอันนี้เขาก็จะมีอยู่แล้วว่า
เขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้
สิบสาม ปีขึ้นไปสิบหกปีขึ้นไปค่ะตอนนี้
ชื่อศูนย์การเรียนรู้ อี เอส เอส
แล้วก็ในส่วนของการของโรงเรียนของน้องนะคะให้ใช้เป็นชื่อ ศูนย์การศึกษาทางเลือกใช่ไหมคะตัวนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับโฮมสคูลค่ะตรงนี้ก็คือเป็นการเรียนที่ไม่ได้เรียนในโรงเรียน แต่ว่ามีกระทรวงการศึกษาค่ะเป็นกเป็น แกนกลางเป็นหลักสูตรแกนกลาง โอเค แล้วก็ตอนนี้ค่ะในส่วนของทางครอบครัวค่ะซึ่งทางกระทรวงศึกษาเองก็ยังไม่ได้คุยเรื่องราวรายละเอียดอะไรมากมายกับทางโรงเรียนเหมือนกัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะการแถลงข่าวค่ะก็มีแค่ประมาณเท่านี้แล้วก็ ถ้ามีรายงานอะไรเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวทางเราเนาะจะแจ้งให้ท่านทราบอีกทีหนึ่งโอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ